เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 จ่าเอก ยศสิงห์ เหลี่ยมเลิศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมโรงงานเหล็กและโรงงานรีไซเคิล เดินหน้านโยบาย ปิดเร็ว เปิดเร็ว พึ่งพาได้ ที่บริษัท TSB เหล็กกล้าจำกัด อำเภอศรีมหาโพธิ์ หลังเกิดอุบัติเหตุจนถูกสั่งปิดกิจการ บริษัทได้ปรับปรุงแก้ไขครบถ้วน และขอทดลองเดินเครื่องอีกครั้ง โดยรัฐมนตรียศสิงห์ชื่นชมว่าเป็นตัวอย่างของภาคอุตสาหกรรมที่ร่วมมือกับรัฐ พร้อมมอบสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พิจารณาผลักดันมาตรฐาน มอก. สำหรับเหล็กเส้นและเหล็กข้ออ้อย ยกระดับอุตสาหกรรมเหล็กไทย จากนั้นลงพื้นที่บริษัท Waste to Energy จำกัด อำเภอกบินทร์บุรี โรงงานรีไซเคิลของเสียอุตสาหกรรมที่ปรับปรุงตามคำสั่งครบแล้ว พร้อมกลับมาดำเนินกิจการได้อย่างปลอดภัย รัฐมนตรียศสิงห์ย้ำ อุตสาหกรรมต้องอยู่ร่วมกับชุมชนได้ ปิดเร็ว เปิดเร็ว และพึ่งพาได้ เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อโดยไม่สะดุด